มาครับทุกคนวันนี้พาทุกคนนะครับ มาอยู่กับ FORD ห้าพัน อาจารย์หลงนะ วันนี้เรามาไถซ้ำ พื้นที่เดิมนะ รอบที่สองด้วยผานเจ็ดนะ รอบก่อนที่เรามาไถล้มหญ้าแล้วก็ล้มร่อง วันนี้นะ มาลงไถซ้ำนะ เพื่อจะตีดินให้แตกไปในตัวด้วยนะครับ รอบก่อนนะที่เรามาไถนะ ดินค่อนข้างที่จะ เป็นก้อนนะ แล้วก็ร่องเดิมก็ยังมีอยู่นะ รอบนี้ก็เลยมาซ้ำให้เจ้าของที่นะ เป็นรอบที่สอง ซึ่ง เวลายกร่องนะ ก็จะง่ายขึ้น ถ้าเรามาใส่ซ้ำรอบนี้นะ ให้มันล้วนขึ้นนะครับ ถ้าเรามายกร่องในรอบก่อนเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ บอกตรงว่าเป็นก้อน พอเรามาลงผานเจ็ดซ้ำนะ รอบสองนี่เหมือนจะดีขึ้นนะ ดินก็จะ ล้วนขึ้น โอ้ถ้ามายกร่องรอบแรกแล้วก็ ไถรอบแรกแล้วก็มายกร่องเลยนี่ อาจจะเป็นก้อนๆขึ้นมาเลยนะ แปลงนี้ก็จะมายกร่องปลูกมันสำปะหลังเหมือนเดิม ซึ่งเจ้าของแปลงก็จะรดน้ำเหมือนเดิมนะ แปลงนี้ ดินก็แห้งแข็ง แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นก้อนนะ กับอาจารย์หลงนี่ใส่สองรอบกันไปเลยแปลงนี้ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะไถรอบเดียว แต่ก็ สงสารเจ้าของแปลงนะครับ เพราะว่าถ้าไถรอบเดียวแล้วยกร่องเลยนี่ หนึ่งคือดูไม่ดีสองก็คือ เอ่อเป็นก้อนๆนะแข็งๆ แล้วก็ เวลาปลูกมันสำปะหลังนะ ก็จะ ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ อาจารย์หลงก็เลยตัดสินใจนะ มาลงผานเจ็ดรอบสองให้ในแปลงนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะ มาแล้วเจ้าของแปลงเดินมาแล้ว น่าจะปลูกคนเดียวนะ เนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่นี่ ปลูกกันแค่สองคนนะโหถือว่าสุดยอดเลย แล้วก็รดน้ำตามหลังไปเลย ไม่ธรรมดานะ ปลูกมันหน้าแล้งนี่ ปลูกสองคนรดน้ำสองคน แต่แปลงนี้เนี่ยไม่แน่ว่าจะปลูกคนเดียวหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูกัน แต่อาจารย์หลงก็ช่วยเต็มที่นะ ในเรื่องของการไถยกร่องนี่ อาจารย์หลงบอกว่าก็ทำไงได้ฮะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน เราก็ต้องช่วยเต็มที่ ค่าไถก็คิดไม่เต็มร้อยนะ ก็ช่วยๆกันไป นี่แหละครับ น้ำใจซึ่งกันและกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศการไถที่ของอาจารย์หลงนะฟอร์หน้าฟัน แปลงนี้ซ้ำรอบที่สองนะ สำหรับฟอร์หน้าฟันมาลงผานเจ็ดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ